บุญใหญ่สุดมโหฬารตรงเทศกาลตรุษจีน สินเจียยู่อี่ซินนี่ฮวดไช้กองบุญใหญ่กำไรชีวิต ขอเชิญเที่ยวงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดเขาจันทร์ศิลาภรณ์วัดสามยอดหมู่ 5 ตำบลช่องด่านอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรี 8-16 กุมภาพันธ์ 2567 ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 67 ในเวลา 9:39 น.บุญใหญ่กุศลแรงกล้าเชิญสาธุชนสร้างสิริมงคลสร้างความดีใส่ตนสร้างกุศลให้กับชีวิตปิดทองลูกนิมิตในอุโบสถทำบุญทอดผ้าป่าถวายสังฆทานสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาราศี1 ปีมีครั้งเดียว
ขอบอกบุญ หนุน สถิต ลูกนิมิต คือเครื่องหมาย
กองบุญครบมหรสพจัดเต็มลิมิตอลังการทุกคืนสนุกครึกครื้นแสงสีเสียงสุดตระการตา 8 กุมภาพันธ์เปิดงานด้วยความสนุกมาแล้วขวัญใจรำวงชาวบ้านกับบทเพลงอันสุดยอดพบกับออส 4S
ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามวาสนา
9 กุมภาพันธ์ชมคอนเสิร์ตศิลปินสาวเพลงดังโบซุปเปอร์วาเลนไทน์
แฟนใหม่โคตรดีจะไม่มีวันนอกใจ เส้นทางลำบากแค่ไหน
10 กุมภาพันธ์มันสถานเวทีสนุกกันเต็มที่กับผู้ใหญ่ลอยคอมโบ
เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจมองดู
11 กุมภาพันธ์คอนเสิร์ตเพลงดังอมตะพบกับดำรงวงทอง
กลิ่นฟางน้องนางว่ามันเจือนไป สาบควายสายใจลืมได้ลงคอ
12 กุมภาพันธ์สุดหรรษากับคอนเสิร์ตลูกทุ่งบ้านนา
เรียนจบกลับไปทำงานขุดดินเผาถ่านไปอยู่เมืองการบ้านเรา
13 กุมภาพันธ์คอนเสิร์ตมหาสนุกพบกับศิลปินสาวสุดเซ็กซี่ลี่สั่งไหทองคำ
บ่แม่นสาวดื้อบ่แม่นสาวเปรี้ยว แต่ข่อยมักเที่ยวบินเดียวมักเที่ยวแต่งแล้วมันล่มมันเลวแต่งแล้วมันแบนมัน
14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์สะใจกับคอนเสิร์ตวงดังบางนัดฟิวเจอร์แบนด์
ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้
ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย ไอ้จะ
15 กุมภาพันธ์สุดมันเต็มลิมิตชมคอนเสิร์ตวง SB Band
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่ฉันทำอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่
16 กุมภาพันธ์กระตุกต่อมหาปิดท้ายงานพบกับยายชาเทิดเทิง
หนูไม่ไหวเดี๋ยวยายจัดให้ คอยได้ไหมคนดี
ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 67 ในเวลา 9:39 นาทีร่วมบุญจองมีดตัดหวายและผ้าป่าได้ที่พระครูโกศลเสรธรรมเจ้าคณะตำบลบ่อพลอยเขต1และเจ้าอาวาสโทร 0899156133 และติดต่อจองร้านค้าได้ตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 66 ได้ที่พี่ตู่ 0890805770 และพี่หนุ่ย 0810067426 เที่ยวสนุกบุญใหญ่ในเทศกาลตรุษจีนในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดเขาจันทร์ศิลาภรณ์วัดสามยอดหมู่ 5 ตำบลช่องด่านอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีในวันที่ 8 ถึง 16 กุมภาพันธ์ 2567 กองบุญครบมหรสพสุดอลังการผู้ใหญ่บ้านอบต.ชาวบ้านพร้อมใจกันจัดงาน
เชิญปิดทอง ลูกนิมิต ร่วมงานฟัง วางบุญ เอ่ย